เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกม Grounded นะครับวันนี้นะครับนะเดี๋ยววันนี้เรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยแล้วกันนะครับนะเราจะบุกไปหาปลวกกันนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำอาวุธได้นะครับผมเนี่ยเราจะไป craft ขวานกันครับวันนี้นะครับอย่างอื่นเนี่ยไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ว่าเอาขวานไว้ก่อนนะครับขวานเวลสามนี่ครับขวานปลวกนะครับ ก็ไอเนี้ยเรามีแล้วนะครับ ขนนกอะนะครับขนอีกาแล้วก็เมือกเหนอะอันนี้เรามีแล้วนะครับขาดแค่หัวปลวกครับสองชิ้นนะครับเราก็จะคราฟขวานได้ครับผมนะฮะหลังจากที่เราคราฟขวานได้แล้วเนี่ยนะครับเราจะไปตามล่าดักแด้กันนะครับว่าดักแด้อยู่ที่ไหนนะครับมันก็อยู่ป่านู้นแหละนะครับข้างบนนู้นเลยนะครับอ่า ว่ะฮะข้างบนนะชี้ให้ดูนะนะครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมอาหารไหมเพราะว่าอาหารแค่นี้มันไม่พอหรอกนะครับสองชิ้นเนี่ยนะครับเราจะมาทำข้าวกล่องกันนะครับนี่อันนี้เลยนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเค โอเคครับแล้วก็นะผมได้ทำการเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับผมนี่นี่นะครับก็มีเอ่อคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย เชื้อราครับ <laughs> แดกเชื้อรานะครับก้อนเห็ดนะครับแล้วก็ก้อนเห็ดพิษนะครับอ่ากินเข้าไปแล้วมันจะบำรุงกำลังครับนี่ไหมเพิ่มพลังการโจมตีครับแล้วก็ นะเมื่ออาหารอยู่นานขึ้นอยู่นานขึ้นครับแล้วก็อิ่มท้องนะครับผมโอเคเราก็ทำการคราฟไปเลยครับ นี่ห้ากล่องครับจัดไปนะกินคนเดียวครับผมนะฮะโอเคประมาณนี้ก็เนี่ยสังเกตเห็นว่ากระบองนะครับกระบองของไคโดเนี่ยจะแตกแล้วนะครับผมนะเห็นไหมขีดแดงแล้วผมต้องเตรียมอาวุธสำรองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว หาก่อน นี่กล่องอาวุธเรา มีอะไรมาใช้บ้างอะ สภาพไม่น่ามี เดี๋ยว ไม่มีอะนะครับ ไม่มีอะไรใช้ได้เลยอะ เราคราฟอะไรได้บ้างอะตอนเนี้ยผมผมดูก่อนได้ไหม อาวุธอะ อันนี้ใช้ก้อนเกลือเหรอ อืม เดี๋ยวก่อนนะ มันจะไม่แรงอะดินะครับ มันจะไม่แรงอะอันนี้ก็เวลสอง มันจะไม่มีอะไรแรงเลยเหรอ อืม ของเวลสามชิ้นใหม่ๆเราก็ยังทำไม่ได้เลยครับ เนี่ยไอ้ไอ้พวกเนี้ยเห็นปะกระบองโอ้โหวัตถุดิบอย่างยากเลย ไปหาจากไหนอะ ยุงก็ได้อยู่แต่ว่ายุงมันใช้สนิมอะนะครับเออเราก็ยังไม่มีค้อนตีสนิมเลย อืมผมผมไปดูก่อนนะว่าผมมีอะไรบ้างแป๊บนึงนะครับ หาก่อน อาวุธมันไปไหนหมดอะ ตรงนี้มีอะไรบ้างอะ อืม อ๋อนี่ไงมีหอก เอาหอกโลโอ้โหแตก ใครเอามาเก็บไว้เนี่ยหอกโล่แตกหมดแล้วอะตายละ ยังไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะ อาวุธจากไหนดีตรงนี้มีอะไรปะ โล่งเลยสร้างไว้ทำไมเนี่ย ต้องไปดู ต้องไปดูชั้นล่างครับชั้นล่าง ชั้นล่างเราก็มีที่เก็บอาวุธเหมือนกันนะฮะ ครู่หนึ่ง โอเคนี่ทางลับไหนวะนี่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 เออนี่ไงเห็นไหม โอ้โหแตก สภาพเก่าแล้ว สรุปเอาเอามาแค่ตั้งโชว์อย่างเดียวใช่ไหม ใช้แล้วก็ไม่รีไม่ไม่ซ่อมแซมกันอะใครวะเนี่ยใครเอามาใช้เนี่ย เออด้านเนี้ยด้านนี้มีป่ะโอ้โหแต่ว่าด้านนี้มันแบบ อาวุธมันไม่โหดอะ เอาอันนี้มาใช้ก่อนแล้วกันครับนี่นี่นี่ นะมันยังไม่ได้ มันยังไม่หมดนะครับผมอ่าเอานี้มาใช้ก่อน มันคืออะไรอะ ความเสียหายประมาณนี้ได้อยู่นะได้อยู่นะครับดาบใหญ่ของแมงช้างนะครับผมเอาไว้มาใช้นะครับเราใช้ให้นี่มันแตกออกไปก่อนนะ โอเคเราเตรียมตัวครบยังอ่ะ ครบแล้วเนาะโอเคครับชุดเกราะรีแพร์เต็มแล้ว แต่เราไปวิจัยหัวมดนิดนึงแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปกันนะฮะ เราจะไปวิจัยหัวมดก่อน นี่วิจัยครับวิจัย หัวมด โอเค หัวมดได้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้โล่มดมาครับแล้วก็ หมวกมดไฟครับผมนะฮะ โอเค สวยครับ ได้โล่มดมานะ นี่ร้านค้าเรามีอะไรบ้าง มีปะ มีอะไรเพิ่มเติมปะ ไม่มีเนาะนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมโอเคจบ ฟันล่ะ ฟันมีปะ ฟันยังอัพอะไรไม่ได้ครับ อืมโอเคตามนี้นะฮะ ไว้ไปเจอค่อยเก็บแล้วกันป่ะ เราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับเราต้องยืนให้แม่นๆครับเราต้องยืนตรง เส้นกลางตรงนี้ เอ้าเด้งไปไกลเลยทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมขึ้นไม่ได้อะ ขึ้นยากจัง เออได้แล้วได้แล้ว โอเคครับสวย รู้สึกว่าเสียง เสียงลิฟต์เรามันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ โอเค เราจะไปตามหาปลวกกันปลวกมันอยู่ที่ไหนใครรู้บ้างอะ ปลวกมันอยู่ทางโน้นปะน่ะ ขอนไม้ใหญ่ๆเนาะอันนั้นปะ นะครับ มันน่าจะอยู่ในขอนไม้มั้งปลวกอะเราลองไปดูแล้วกันนะครับแต่เรามานี้ก่อน เฮ้ยนั่นเนี่ยเอาละเอาละ เอาละเอาละเต่าทองครับเต่าทอง ปึ๊บ อุ้ยไฮชลพอร์ตรีบไปดีกว่า อุ้ยด้วงชิปละ ชิปละเจอด้วงอ่ะ ชิปละชิปละชิปละ ชิปละอุ้ย อืม หมดหลอดเลยเดี๋ยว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  ไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้ไม่สู้อุ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มเลย ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหแม่งมดตามมาอีกอะที่นี่มันที่ไหนเนี่ยทำไมมันโหดกันจัง ตรงนี้น่าจะรังมดหรือเปล่าครับเนี่ย อ่า โอเคเราเราใกล้แล้วครับเราใกล้แล้ว นี่ไงนะครับ ปึ๊บโอเค นี่มาถึงแล้วนะฮะ ตัวเชื้อราพวกนี้เราเก็บไม่ได้ เฮ้ยนั่นมันด้วงเนี่ยโอ้ยด้วงอย่างเยอะ ผมยังไม่เจอปลวกเลยครับ เราต้องการหาปลวกอ่ะ เอ๊ะปลวกอยู่ที่ไหน ตรงนู้นป่ะ อุ้ย นี่ไงแถวแถวนี้มีป่ะลองไปดูกัน ปลวกมันอยู่ที่ไหนนาะ โอ้ป่านี้มีแต่ตัวโหดอะครับ โหดโหดจัด อืม ปึ๊บ โอเคโหขอนไม้นี่แบบสวยมากเลยนะ น่าไปแกะสลัก โอเคเรามาถึงยอดแล้วผมก็ยังไม่เจอปลวก อยากรู้ว่าปลวกมันอยู่ที่ไหน อืม เราลองไปข้างล่างแล้วกันครับลองดูข้างล่างเผื่อมันอยู่ข้างล่าง ลองไปโซนนู้นดู ว่าจะมีปลวกหรือเปล่า ฮะ อุ้ยแมงมุมหายแล้ว แมงแมงมุมไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ตัวมันโหดเลยนะ อ่ะแล้วไม่วิ่งอ่ะพี่ โอ้โหติดบักต้นไม้ นี่ไงมาจนได้ รีบไปดีกว่าครับ น่าจะเจอมด เครื่องไอ้นี้มันเอาไว้เรียกพวกพวกสัตว์เนาะนะครับไม่รู้ว่าถ้าเราปกป้องได้เราจะได้แต้มหรือเปล่า โอ้ยด้วงยังเยอะเลย ด้วงเยอะเลยครับ อืม โอเคมีน้ำเติมน้ำหน่อยแล้วกัน เติมน้ำก่อน โอเค เนี่ยไปกันต่อดีกว่าครับ โหนี่มดนี่หว่าเนี่ย เราโฟกัสแค่ปลวกอย่างเดียวนะนะครับ หาปลวกก่อน อ๋อไปทางไหนดีอ่ะ นี่ก่อนแล้วกันครับ ตรงไปก่อน นี่คือผมยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ย เออ โห น่าจะขึ้นยากอะไปทางเนี้ย ไปก่อนนะต้องข้ามข้ามข้ามไปดีกว่า เออข้ามไปดีกว่าครับ โอเค เราไม่เล่นมด มดเราไม่เล่น เราไม่สู้นะ มันยังไม่ถึงเวลา โอ้โห สภาพทางคือแบบ คือแบบ มีแต่ตัว <laughs> ร้ายๆมีแต่ตัวดุร้ายอ่ะ อืม รีบรีบไปดีกว่า มันน่าจะไม่เห็นเรา อันนี้คือแบบเดินอ้อเฮ้ย โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ทางแบบ รีบไปดีกว่าครับ นะรีบไปดีกว่า มันจะไม่มีทางที่แบบว่าสงบสุขเลยเหรอ เออ โอเค เรามาโซนไหนแล้วเนี่ย มีเห็ดด้วย นะฮะ อืม โอเค นี่รถจักรยานใช่ไหม โอ้นี่มีร่องร่องทางนะอ๋อร่องจักรยาน เออว่าแต่ปลวกมันไปทางไหน ในนี้เปล่า อันนี้น่าจะเป็นเห็ดนะครับ เชื้อราเห็ด โอ้ ชัดเลยรังแมงมุม ไปดีกว่าครับ แมงมุมเต็มเลย ไข่แมงมุม เรามารอดูข้างหน้าครับ ข้างหน้า ข้างหน้ามันจะมีรังปลวกไหม โอ้โห นี่หลุมอะไรครับเนี่ย โอ้โห ตกไปขึ้นได้หรือเปล่าครับเนี่ย ตกไปแล้วจะขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะ ฮะ เรายังแบบว่าไม่พร้อมสำรวจนะครับตอนนี้ อืม แต่ผมว่าปลวกมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ โอ้ทางตัด เนี่ย อุ้ยตัวอะไร อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตัวไอ้พวกนี้อ่ะเต็มเลย โหเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยังเยอะเลย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ปึ๊บ โหยังเยอะยังเยอะ โดด โอ้โห มันมาจากไหนเต็มไปหมด เราขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่าครับ อุ้ยเกือบเลย เอ่อเดินทางนี้ได้ไหมอ่ะ อ๋อนี่คือเรา เรามาอยู่โซนหินแล้วเนาะนะครับ โซนนี้จะไม่น่าจะมีปลวกนะครับน่าจะแบบ ฝั่งนู้นอ่ะเพราะฝั่งนี้มันไม่มีอ่ะนะ อุ้ยข้างบนนี่มีกระถางด้วย มีกระถางต้นไม้ด้วย นี่ไงรังปลวกน่าจะข้างหน้าครับเห็นปะ ข้างหน้านู้นอ่ะ
Taking a look.
ครับปลวกน่าจะอยู่โซนนั้นแหละนะครับถ้าจำไม่ผิด ลองไปดูแล้วกันครับ อืม โอ้แต่ว่าเราจะไปยังไงเนี่ยมันทางมันตัดว่ะนะครับ ลงไปก็เจอไอ้พวกบ้านนั่นน่ะได้ไงเต็มเลย เรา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 ตายได้นะเนี่ยเราตายได้นะ ว่าแต่ทางมันตันน่ะ ขึ้นไปยังไงอ่ะ อืม ต้องลองเสี่ยงโดดดูครับ ฮึบกลางร่มโอ้โหไม่ต้องกลางร่ม ฮึบโดดโอเคได้อยู่ไม่ถุงมืออ้าวเจอไอ้นี่ครับเก็บเลย โอเค
A scientific breakthrough!
ว่าแต่เราไปยังไงอ่ะ เฮ้ยนั่นก็อะไรแดงๆอ๋อเม็ดพริกนี่หว่า นะเม็ดพริกโคนหลุมลึกมากครับ นี่ไงนี่ไง มี ใบไม้อยู่ครับใบไม้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค ปลวกน่าจะอยู่อีกไม่ไกลนะครับผมดูทรงโอ้โหแต่แบบ ซุปเปอร์ปีศาจตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก นี่ไงทางนี้แหละ อ่ะน่าจะใช่ครับ ว่าแต่เราไม่เจอปลวกเลยอะ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วครับปลวก มา เห็นไหมเห็นไหม ไปไหนแล้วอะ เห็นแวบๆอะ อ๋ออยู่ด้านบนครับนั่นไงด้านบน
I wonder how the elves keep their tree houses from being eaten by termites.
อุ้ยอุ้ยมัน สู้กับไอ้นั่นอยู่ครับ ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ว่ะมันมาหาเราแล้วนี่ว่ะ เอาเอามันหน่อยแล้วกันนี่ไง นี่ไงเออ เอออุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ พ่นอะไรใส่เราอะ พ่นอะไรใส่เราอะ เออเออเอออุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ทำอะไรทำอะไรอะทำอะไรเออ เออ เอออุ้ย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 เจ็บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Fiat Lux!
ขออนุญาตเติมเรื่องก่อนอุ้ย นี่ไงนี่มึนละ มึนละมึนละมึนละ อุ้ยหืมพ่นพ่นพ่นอะไรใส่ตายละตายตัวหนึ่ง โอเคอุ้ยอุ้ยนี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเป็นไง อืม นี่ตัวตีตีตี เหนื่อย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  โอ้โหเจ็บอยู่นะครับถ้าพวกปวกพวกนี้ อืม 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 ทีเดียวทีเดียวโอเคครับ ได้มาสามตัว อันนี้คือหน้าตาปวกใช่ไหมนะครับซากมัน เราเก็บไปเลยแล้วกันนะครับ อืม โอเคได้หัวปวกแล้วนะฮะนี่ก็ส่วนตัว โอเคครับ ได้แล้วอุ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว นี่ตีเข้าไปตีเข้าไปนะครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไป อุ้ยมันสู้มันสู้ นี่อืม โอเคครับพอตอนนี้เออนี่ไงป้องกันได้มามา โดนนะโดนนะโดนนะ โอเคมือครับมือมือมือ ตีเข้าไปตีเข้าไปนี่ไงทีเดียวครับทีเดียว โอเคครับ เก็บซาก เก็บซากเก็บซากผมต้องกินข้าวก่อนมั้งเพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือด โอเค แถวนี้มันจะมีอีกไหมอ่ะ เริ่มมืดแล้วนะนะครับเริ่มเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว เราต้องเดิน ลวดอุ้ยนี่ไง อุ้ยอุ้ยเจ็บเต็มๆเลยมันพ่นอะไรมาวะ พ่นอะไรมาฮะ พ่นอะไรมาอะไรมา นี่ไง โอเคครับผม
At the Termites in command was unnumbered legion of soldiers,
อุ้ยโอ้โหตกใจ มาอะไรเนี่ยมาไม่ต้องเป็นเสียงเลย
starved for battle, plunder, and to raise the structures of their lands.
ตีเข้าไปตีเข้าไป นี่ไง เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ขอทีเดียวทีเดียวโอเคเรียบร้อยฮะ ข้างในน่าจะมีอีกนะครับ ผมเตรียมอาหารก่อน ไหนๆมาแล้วต้องเอาให้คุ้มครับต้องเอาให้คุ้ม ต้องเอาให้คุ้ม นี่รังปลวก โหข้างใน ไม่มีแสงม่วงๆแสงม่วงๆ เก็บเลยฮะอ้าวจบแล้ว จบแล้วเหรอ แค่นี้นะ อ๋อมีทางขึ้นด้านบนอีกนะครับผม โอเค อันนั้นคือรังแรกมั้งนะครับ รังแรกรังแรก มีรังที่สองไหมอะ ฮึบฮึบไม่ใช่ไปติดซอกอะไรไม่รู้ขึ้นไม่ได้ ยุ่งเลยนะ อ่า โอเค แบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรครับก็ มันจะมีรูแรกอยู่นะนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องปีนอุ๊ยล่วง เอาใหม่เอาใหม่ปีนใหม่ปีนใหม่ มันจวนจะมืดแล้วนะครับ เฮ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะไอ้พวกนี้มันใช้อะไรตัดอ่ะ ผ่านเวลสามด้วยนะ ปีนไม่ได้มั้งอ่าได้ไว้ได้ ไม่มียุงด้วยเหรอ เดี๋ยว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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยุงยุง โอ้ต้องมาสู้กับยุงอะไรเนี่ย อ่ะหลบแล้วมันหลบมันหลบมันหลบ อื นี่นี่เออนี่ครับล้มแล้วฮะล้มแล้ว นี่ไงโอเคครับ จ่อมา ให้มันจ่อไปก่อนทีนึง นี่ครับเรียบร้อยฮะ โอเค เราเติมเลือดก่อนดีกว่านะครับ เก็บซากโยงยังอะเก็บแล้วเก็บแล้ว โอเคอุ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีครับมีแมงมุมด้วยเหรอ แต่นะ
A scientific breakthrough.
ผมจำได้ว่ามันมันมีรูอยู่นะ รูด้านหน้า อ่า อยู่ไหนนะอันนี้มันด้านบนแล้วใช่ไหมข้างล่างมันมีอีกรูหนึ่งครับจำได้อยู่ รูไหนเริ่มมืดแล้วอะเริ่มมองไม่เห็นแล้ว ฮึบ รูปวกเหรอ ตรงนี้เปล่า ฮึบ อืม มีก้อนหินด้วยก่อนนะ น่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับมันมันเริ่มมืดแล้วนะฮะ เราน่าจะกลับบ้านก่อนครับ อ่ะมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นแล้วครับนี่คือทางกลับบ้านเรานะฮะคุณผู้ชม ผมเคยผมเคยสร้างเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่เป็นไงนะครับ ทางกลับบ้านที่คุ้นเคยนะฮะ โอเค ปลาบินกลับรัวๆครับกลับบ้าน โอ้โหวันนี้ เดือดมากนะครับมีโมงแล้วเนี่ย สี่ทุ่มกันไปแล้วนะครับเดือดมากวันนี้ เราได้อะไรมาบ้างนะนะครับเราได้นี่มาสองอันนี่สิบห้าอันเลยเหรอ ชิ้นส่วนปลวกอันนี้ ชิ้นส่วนปลวกเหมือนกันนะครับ อืม มีหัวหัวมาห้าชิ้นเนาะนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปวิจัยตอนเช้าดีกว่านะครับผมอืม นี่ถึงบ้านแล้วนะครับ เอ๊ะ เราไปนอนก่อนเลยดีกว่าครับตอนนี้นะครับมืดแล้วนะครับ เราไปนอนกันก่อนนอนก่อน โอเคหลับแปดชั่วโมงจัดไป นี่นอนแปดชั่วโมงเต็มอิ่มครับผมนะ เช้าละ แต่เราเราเซฟตายไว้ที่บ้านดีกว่านะครับจุดเกิดใหม่ โอเคนะครับเราเกิดที่นี่นะครับตั้งเกิดไว้ที่บ้าน โอเคครับเราไปทานข้าวกันดีกว่านะครับนี่นี่
Mm.
ยังมีตรงนี้ หน่อยหนึ่งครับแล้วก็
Not bad.
อาหารเป็นไงบ้างเนี่ย อาหารที่ทำไปเมื่อวาน ได้อยู่ครับโอเค แต่เรา เอากลับเอากลับไปนะครับ แล้วเราใส่ไว้ที่ตัวครับผม นี่โอเคเราจะไปฆ่าปลวกกันต่อนะครับ เราจะไปลุยอาณาจักรปลวกกันต่อนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยเราต้อง เตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ โอเค เอ่อ ดื่มน้ำให้เรียบร้อยก่อน
Nice and clean.
ดื่มน้ำก่อนครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ โอ้กระบองเรายังไม่แตกนะครับแล้วก็เราก็จะเอา ชิ้นส่วนที่ได้มาเมื่อวานไปวิจัยนะครับแล้วก็ ครับครับนี้ก่อน อ่าครับอะไรวะ อ๋อนี่เราวิจัยมาเมื่อวานเนาะนะครับครับเลือดครับเลือด โอเคได้เลือดมาหนึ่งถุงแล้วก็ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนนะครับ ของเก็บ มดนี่เอามดเก็บไปแล้วก็ อันท้าของตัวอะไรไม่รู้นะ มันเหมือนไข่อันท้าเลยอันเนี้ย เหมือนไข่อันท้าเลยอะ <laughs> แล้วก็เมือกเหนอะเนาะยุงยุงเก็บด้วยโอเค ที่ไม่จำเป็นนะครับเมือกเหนอะเอาไปเก็บก่อน นี่นะครับ แต่ผมยังไม่รู้ทำวิธีกาว กาวเลยอะกาวทำยังไงกาวที่ว่าแบบไว้ใช้รีแพร์อาวุธอะนะครับอย่างเช่นกาวซ่อมแซมอะเนี่ย ครับ กาวซ่อมแซมนี่ทำยังไงมีใครรู้บ้าง มันมันต้องคราฟหรือเปล่า นะ มันต้องคราฟหรือเปล่ากาวซ่อมแซมอ่ะ อืม กาวซ่อมแซมทำไงโอ้นี่โล่ครับพวกโล่โล่มด โอ้สีแดงว่ะนะครับผมชอบอันนี้มากกว่าอันนี้ทรงทรงมันเท่ดีนะครับ อืมไปเราเอาไปวิจัยก่อนเลยกว่าครับ อ่านี่เอามาวิจัยครับผม นี่เอาหัวปวกก่อนเลยครับ ทำอะไรได้บ้างอะหัวปวก ไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่วัตถุดิบนะอันนี้นะครับเอออุ้ยเราอัพอะไรอะเปลือกผีเสื้อกลางคืนนะครับ แล้วก็เสื้อคลุมผีเสื้อกลางคืนว่ะนะครับ อะไรอะ อะไร เลขกิ่งผีเสื้อกลางคืนก็คือชุดนั่นแหละครับนะเป็นชุด โอเคนี่ก็วิจัย อันนี้น่าจะเป็นตัวอ่อนหรือเปล่า กาวซ่อมแซมนี่ไงครับกาวซ่อมแซมได้แล้ว อ๋อทำจากอันนี้เหรอปวกเหรอ โหงั้นต้องไปหาเยอะเลยครับ อ้าวหมดแล้ว หมดแล้วเหรอวิจัยไม่ได้เหรอ แค่นี้ ไหนไหนดูไหนดูกาวซ่อมแซมดิเป็นยังไง ประดิษฐ์ ไหนกาวซ่อมแซมนี่ไงชุดอ๋อนี่เป็นชุดเกราะครับ อ๋อนี่เป็นเสื้อกลางคืนนะ เออ โอเคมีอะไรอีก นี่ก็ชุดหนึ่งครับโหไม่ได้ชุดเกราะเท่ๆงั้นเลยว่ะนะครับอันนี้เหมือนชุดยุคโบราณนะครับชุดยุคโบราณเลย อ่านี่ก็เป็นรองเท้านะครับผมอืมแต่รองเท้าสวยอยู่นะงอนใช่ เท้างอนมากนะครับ โอเคเราเดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนแล้วกันครับ มาถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วครับ โอเคฮะนี่อาวุธเดี๋ยวดูขวานเวลสามอยู่ไหน ขวานเวลสามนี่ไงนะครับขาดเมือกเหนอะนะครับต้องไปเอาเมือกเหนอะก่อนเมือกเหนอะใช้สี่ชิ้นนะครับผม โอเค เราไม่ได้พกมาที่ตัวไงครับใช้สี่ชิ้นโอเค พอดีเลยครับเศษสี่อันพอดีเลย โอเคได้แล้วไปเราลองคราฟขวานกันเลยแล้วกันครับ ได้แล้วโอเค เสร็จนะครับทีนี้ก็ เอาไปเก็บเลยฮะเอาไปเก็บเลยครับ ขวานเวลเก่าเอาไปเก็บเลยครับไหนวะนี่ครับเอาไปเก็บเลยครับ เราใช้ของใหม่แล้วครับนี่ของใหม่แล้วครับผม ก็ ผมจะเอาไอ้นี่นะ ของนะครับพวกปวกพวกอะไรพวกนี้นะครับ อ่า โอเคกับข้าวเราเอาไว้นี่นะครับประมาณนี้เนาะน่าจะหมดแล้วอืม โอเค ไหนลองถือดิเป็นยังไงอะขวานเวลสาม ลองถือสิ
Let there be light!
ไปเก็บเก็บไฟก่อนเออเป็นไง โอ้โหฟันเร็วดีเหมือนกันนะขวานเวลสาม นี่คือป้องกันใช่ไหม มันเอาไว้ตัดไอ้นี่ไงนะครับไอ้รังใหม่อะไรพวกนี้แล้วก็ตัด ที่ให้เราแบบว่าเข้าไปไม่ได้นะครับพวก กิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับโอเคทีนี้ เราต้องการทำอะไรอ่ะ ทำค้อนเวลสามนะครับก็คือใช้จากปลวกนะครับผม ปลวกก็คือต้องใช้หนังดักแด้นะครับโอเคครับเราต้องไปหาหนังดักแด้ครับเพื่อทำค้อนนะครับแล้วก็ ทำชุดเกราะด้วยนะครับเพราะชุดเกราะเรามันเป็นเวลสองเก่าไปแล้วนะผมต้องเอาชุดด้วงมาใส่นะครับ ชุดด้วงไหนอะด้วง ด้วงด้วงด้วงนี่ไง นะวัวดำเนี่ยชุดนี้แหละครับ อืมต้องใช้เชือกผ้าสำลีนะแล้วก็ หนังดักแด้นะครับเชือกผ้าสำลีนี่ผมยังไม่รู้เนาะนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปใช้ขวานเวลสามกันนะครับประมาณนี้ ไป ไปตามหาดักแด้กันต่อนะครับใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับแล้ว อี พี นี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะใช้ขวานเวลสามไปหาดักแด้กันครับว่าดักแด้มันจะมีตรงไหนบ้างนะครับในป่าฝั่งนู้นนะครับผมนะ โอเคเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย